จริงๆแล้วผมจะบอกอย่างนี้เลยดีกว่านะสายมูเนี่ย ผู้หญิงเยอะมากกว่าผู้ชายครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับนิตยสารแม่นาคช่องเจ้าพระยาแชนแนลเนี่ย ขอแนะนำเพื่อนๆนะครับที่มีความเชื่อมีความศรัทธาในสายมูนะฮะ มาพบกับ ถือว่าท่านเป็นอาจารย์คนหนุ่มนะครับเป็นสายมูที่เรียกว่าสายมู คนหนุ่มอายุไม่มากที่สำคัญ ท่านเป็นทายาทของท่านอาจารย์คมไตรเวชเจ้าสำนักอาสมบารมีพ่อแก่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ที่ผมยืนอยู่นี้นะครับก็เป็นอีกสาขาหนึ่งของท่านอาจารย์คมนะครับนั่นก็คือเอ่อท่านอาจารย์คมบ้านเรือนไทย แก่นธรรมนะครับเดี๋ยวเรามาพบกับท่านอาจารย์เก่งนะถือถือว่าเป็นอาจารย์สายมูคนใหม่ที่ไม่ธรรมดาสวัสดีครับอาจารย์เก่งครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ อยากจะให้ท่านอาจารย์เก่งเล่านิดนึงครับว่า ในเวลานี้ครับ มีคนบอกว่าเครื่องรางของขลังเนี่ยมันเริ่มซาเริ่มแผ่วแล้ว ในความเห็นของท่านอาจารย์เก่งคิดว่าเป็นยังไงครับ
ความเห็นของผมคิดว่า ของทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มีขึ้นก็ต้องมีลงใช่ไหมครับตามสภาวะของเศรษฐกิจบ้านเมืองของทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่เฉพาะเครื่องรางของขลังนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยก็จะเป็นไปตามอย่างเงี้ย ช่วงไหน ที่ดีก็ก็ดีครับลูกค้าก็จะนิยมมาเช่าหาบูชาทุกวันนี้ก็มีนะครับแต่ก็จะน้อยลงกว่าเดิม แต่ก็ยังมีคนที่เล่นหาหรือชอบเสาะหาของ เครื่องรางของขลังอยู่ครับจะมีทั้งในรูปแบบที่เป็น มีความสวยงามด้วยหรือจะเป็นแบบโบราณเลยจะมีคนชอบสองแบบครับ จะมีกลุ่มที่ชอบแบบสมัยใหม่ คือชอบความสวยงามเป็นหลักและปลุกเสกความเข้มขลังเข้าไปหรือเขียนอักขระเลขยันต์เข้าไปให้สวยและมีอีกแบบหนึ่งที่ชอบแบบโบราณเลยครับแบบโบราณอาจารย์ รุ่นเก่าก่อนทำมาเป็นยังไงคือต้องแบบนี้เท่านั้นจะไม่เล่นแบบใหม่เลยจะเป็นอย่างนี้ครับ
ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่า ลูกศิษย์ของอาจารย์เก่งเนี่ยนะครับส่วนมากเป็นคนต่างประเทศคนจีนนะฮะ เมื่อกี้คุยกับอาจารย์เก่งนอกคลิปอาจารย์เก่งบอกว่าคนไทยก็มี นะครับคนไทยที่มา ชมวัตถุมงคลของอาจารย์เก่งเนี่ยส่วนมากเป็นคนอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
โห คนไทยเนี่ยนะครับมีเยอะนะครับแล้วก็ ผมเคยเจอเนี่ยพี่คนหนึ่งเนี่ย น่าจะเป็นเจ้าของกิจการนะครับเขาชอบ งาน งานไม้แกะงานอะไรเนี่ยครับ ชอบงานไม้แกะอายุก็มีตั้งแต่น่าจะ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ก็มีนะครับที่ยังเช่าหาบูชาวัตถุมงคลอยู่นะครับ มีมีหลากหลายเลยบางคนชอบเอาไปแต่งบ้านก็มีครับ เป็นงานแบบงานไม้แกะงานอะไรเงี้ยเขาเอาเขาบอกว่าเขาเอาไปแต่งบ้าน
ครับ
<laughs> ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ติดอะไรบางทีก็ให้เขียนยันบางทีก็ไม่ให้เขียนยันก็ได้ แต่เขาชอบไปในทางเครื่องประดับอ่ะ แต่เขาก็ยังมามาเสาะแสวงหาที่ที่วัตถุมงคลของอาจารย์คมนะครับ เขาเขาก็ไม่ได้เอาไปตั้งบูชาไปไหว้อะไรหรอกบางทีเขาเขาชอบแบบเครื่องประดับมากกว่านะเข้าใจไหมครับเอาไปประดับบ้าน
ครับ
อ่าเป็นอย่างนั้นนะครับ
วัตถุมงคลของสำนักอาจารย์เก่งนี้ ปลุกเสกโดยท่านอาจารย์คมถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับปลุกเสกโดยพ่อครับอาจารย์คมไตรเวชครับของทุกทุกชิ้นจะปลุกเสกโดยโดยพ่อทั้งหมดครับ แล้วก็ แต่การเขียนยันนะครับการเขียนอักขระเลขยันบางทีพ่อคนเดียวเนี่ย ก็จะมีงานเฉพาะของเขาที่เขาทำเองหมดก็มีครับแต่ว่าถ้าเป็นที่สำนักนี้ถ้าเขียนยันอักขระเลขยันต่างๆก็จะมีผม กับอาจารย์สมบัติครับที่ช่วยกันเขียนช่วยกันทำงานก็จะหลากหลายมากขึ้นครับก็เดี๋ยวก็จะได้ดูว่าที่นี่จะมีงานประเภทไหนบ้างแนวแนวไหนบ้างวัตถุมงคล ไม่จำเป็นจะต้องสร้างแบบโบราณหรือมันนี้มันเป็น สองพันยี่สิบห้า แล้วครับเราต้องปรับตัว <laughs> ถ้าเราไม่ปรับตัวเราก็อยู่ไม่ได้มัน ก็ต้องปรับตัวให้มีความสวยงามมากขึ้น ความหลากหลายมากขึ้นเพราะว่าแบบอะไรแบบเดิมๆผู้คนก็จะเบื่อครับ เพราะของพวกนี้บางทีเขาก็เอาไปเก็บสะสมก็มีครับเขาก็ไม่ได้เอาไปบูชาโดยตรงอย่างเดียว บางคนเขาก็ชอบแค่ความสวยงาม แล้วการปลุกเสกก็เป็นแค่ option เสริมขึ้นมาอีกก็เหมือนได้ความสวยด้วยได้ความขลังด้วยแต่ถ้าใครไม่เชื่อก็ได้ความสวยไปมันก็ไม่มีอะไรเสียหายครับ
ผมสังเกตเห็นว่าวัตถุมงคลของอาจารย์เก่งที่วางอยู่ที่สำนักนี่นะครับ บางทีลักษณะเหมือนกับว่าเป็น รูปเทพนะฮะรูปเทพแต่แบบประยุกต์ใหม่ เป็นฝีมือของอาจารย์เก่งออกแบบเองหรือว่าเป็นของที่คนเขาเราจ้างเขาผลิตครับ
ใช่เราต้องจ้างเขาผลิต เราต้องจ้างเขาผลิตครับเขาจะมีตัวเลือกและลูกค้าเขาก็จะเลือกอีกว่าเขาสมมุติกุมารลูกเทพเป็นกุมารีใช่ไหมครับเป็นตุ๊กตากุมารที่มีความสวยงามเป็นสมัยใหม่เขาก็จะเลือกสีผม เลือกการแต่งหน้าเลือกชุด <laughs> เลือกได้หมดเลยครับแล้วก็เลือกแม้แต่ลายอักขระเลขยันต์รูปภาพที่จะเขียนหรือวาดลงไปในตุ๊กตาตัวนั้นได้หมดทุกอย่างครับเป็น option ได้ทุกอย่างเสริมได้หมดเลย
มีคน ฝากถามนะครับบอกว่าพวกตุ๊กตาลูกเทพอะไรเนี่ยเวลาที่จะเราเอาเข้าไปบูชาเนี่ย เราจะเรียกตัวเองว่าพ่อแม่หรือว่า เรียกว่า อย่างไรจึงจะถูกต้องครับ
เราต้องแทนตัวเองตุ๊กกุมารทองหรือเด็กน้อยเนี่ยนะครับไม่ต้องเป็นตุ๊กตาลูกเทพหรอกแม้แต่เด็กๆเนี่ย
อืม
เราแทนตัวเองว่าเรายังเรียกลูกลูก
อืมครับ
ลูกเลยครับก็คือเราก็แทนตัวเองว่าพ่อแม่เขาก็จะได้เชื่อฟังเราครับต้องต้องแทนตัวเองอย่างนั้นครับต้องเรียกว่าเป็นลูกเพราะเขาเราเอาเขามาเลี้ยงเขาเป็นเด็กก็เหมือนเขาเป็นลูกเราครับเราก็เหมือนเป็นพ่อแม่เขา
คือบางคนนะครับไปเช่ากุมารนะครับ จากสำนักที่ค่อนข้างจะน่ากลัวเขาก็โยงไปว่าลูกเทพจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
อ๋อไม่ไม่ครับเราอย่าไปเล่นของที่มันเขาเรียกว่าอะไรที่มาจากชิ้นส่วนของมนุษย์ดีกว่าครับมันผิดกฎหมายด้วย ไม่ไม่ดีครับ ลูกเทพไม่เป็นครับลูกเทพจะเป็นแค่ตุ๊กตาแล้วก็การปลุกเสกเวทมนต์คาถาเข้าไปและเสริมความเข้มขลังด้วยอักขระเลขยันต์ที่เขียนลงไปอีกครับ
ครับ
ก็เหมือนกับจริงๆอะผมในความคิดผมให้คำนิยามก็เหมือนกับ ตุ๊กตาก็เพียงเพียงเป็นร่างร่างหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็อักขระเลขยันต์ใส่ลงไป ให้เพิ่มความเข้มขลังปลุกเสกเป็นกุมารทองยันก็เหมือนกับเราก็เขียนยันทางเมตตาค้าขายโชคลาภ
ครับ
สำทับเข้าไปอีกเนี้ยครับเสริมความขลังเข้าไป
ถ้าหากสายมูผมเน้นสายมูที่เป็นผู้หญิงมีความเชื่อในเรื่องเกี่ยวกับการสักยันต์เมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมเนี่ยคิดว่าที่นี่ก็คือเป็นสำนักของท่านอาจารย์สมบัติด้วยใช่ไหมครับที่นี่
ใช่เป็นน้องชายของพ่อแท้ๆครับ
สักตรงนี้ ครับ ทุกวันนี้มีผู้หญิงมาให้สักไหมครับ
มีครับ
เยอะด้วย
จริงๆแล้วผมจะบอกอย่างนี้เลยดีกว่านะสายมูเนี่ย ผู้หญิงเยอะมากกว่าผู้ชายครับ
อืมครับ
เหมือนผู้หญิงเนี่ยเขาจะชอบเล่นสายเนี้ยมากๆเลย แล้วผู้หญิงอะเหมือนจะชอบทำบุญทำอะไรมากกว่าผู้หญิงอะเหมือนว่าในความรู้สึกผมนะผู้หญิงอะเขาเหมือนเขาจะจะ มาด้านเนี้ยโดยตรงเลยอะจะชอบมากครับ ชอบวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังไหว้พระขอพรที่นู่นที่นี่สังเกตว่าผู้หญิงจะเยอะกว่าผู้ชายมากๆแม้แต่วัตถุมงคลชาวต่างชาติเนี่ยผู้หญิงเยอะนะครับ
ครับ เยอะกว่าผู้ชายนะ
เยอะครับผู้หญิงจะมาเล่นของพวกเนี้ยเยอะมาก
ครับ ก็ยืนยันว่ามีทั้งที่เป็นคนไทยแล้วก็คนจีน
ใช่ครับ
ครับเดี๋ยวอยากให้อาจารย์เก่งนะฮะพาไปดูวัตถุมงคลตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับเพื่อนๆครับ มุมนี้เป็นมุมอะไรครับอาจารย์ครับ
มุมนี้ก็เป็น มีทั้งของบูชาและของที่ห้อยติดตัวครับ
ครับ
งานส่วนมากที่สำนักก็มีทุกแบบครับเป็นเรซินก็มีเป็นโลหะก็มีเป็นไม้แกะก็มีหรือเป็นแบบตุ๊กตาเลยก็มีครับมีทุกอย่างและรุ่นสมัยที่สมัยนี้อะไรครับมีลาบูบูมีอะไรที่สำนักก็มีนะครับ
โอ้มีด้วยนะฮะอ๋อ
มีครับ แต่เราก็จะมาเขียนยันเกี่ยวกับเดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องอะไรแล้วครับเมตตาเสน่ห์อย่างเดียว
ครับ
อ่าเสน่ห์เมตตาค้าขายโชคลาภจะมีแค่นี้แหละครับไม่พ้นพวกนี้หรอก
ครับ ครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับอาจารย์เก่งฮะ โอเค
อย่างอย่างที่ผมบอกอะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปอะ
ครับ
มันก็ต้องเป็นอะไรที่แนวการ์ตูนการ์ตูนเข้ามานะครับเป็นความสวยงามเข้ามาด้วย
อืม ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่า
อันนี้คือเฮ่งเจีย
<laughs> ใช่ครับ
เฮ่งเจีย
แต่จะเป็นสไตล์แบบ
คุณ
การ์ตูนการ์ตูนหน่อยครับแล้วเราก็เอามาทำสีเอามาเขียนยัน
ครับครับ ครับ
เขียนยันเกี่ยวกับเมตตาค้าขายต่างๆครับโชคลาภ
อ๋อครับ
ของพวกนี้เราก็เอาไปตั้งบูชาไว้บางคนเขา
ครับ
เขาชอบในในภาพลักษณ์ก่อนอ่ะคนเดี๋ยวนี้ผมว่ามองที่เอาเดี๋ยวนี้เขาก็ต้องมองที่หน้าตาก่อนใช่ไหมครับ
ครับ ใช่
หน้าตาเออดูน่ารักดูสวยงาม
อืม
เขาจะมองตรงนี้กันก่อนเลยครับเขาไม่มามันสนใจหรอกว่าโอ้โหอันนี้จะช่วยด้านไหน
ครับ ครับ
จะไปสุดด้านใดด้านหนึ่งไม่ค่อยหรอกครับเขาจะมองที่ความสวยก่อนขั้นแรกนะ ที่ที่เขาจะหยิบจะจับจะดูนะครับเขาจะมองที่ความความสวยงามก่อนเลยครับ
ครับ ฮะแล้ว
มองที่ภาพลักษณ์ภายนอกก่อน
เห็นมีรูปแมวด้วย
ใช่อันนี้จะเป็นจิ้งจอกครับแมวก็มี
อ๋อ
แมวก็มี
ครับ
แมวก็เราก็จะเรียกว่าเป็นแมวกวักโชคลาภแต่ถ้าจิ้งจอก
แมวกวักโชคลาภ
คนจีนเขาเชื่อในเรื่องจิ้งจอกเก้าหางนะครับ
เรื่องความรัก
อ่าใช่ที่ปีศาจ
โอ้
จิ้งจอกเก้าหาง
มุมมุมนี้ด้วยใช่ไหมครับมุมนี้
ใช่อันนี้ก็เป็นจิ้งจอกเก้าหางเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ว่าจะเป็นในรูปแบบของความสวยงามนะครับก็คือจะเป็น
ครับ คือไม่ให้น่ากลัวนะ
ใช่
ไม่ให้น่ากลัว
ไม่ไม่ใช่ให้น่ากลัวนะครับแล้วก็มันก็ต้องปรับให้กับยุคสมัยปัจจุบันที่พื้นที่ของแต่ละคนมีไม่เท่ากันครับบางคนไม่มีพื้นที่ก็ต้องเอาของเล็กๆของน้อยๆที่เขาสามารถจะ
ครับ ครับ ครับ
เอาไปตั้งตั้งบูชาได้ในในพื้นที่เล็กๆเพราะต่างประเทศบางบางที่เขาก็พื้นที่เขาจำกัดนะครับ
ฮะ ครับ ครับ ครับ
ก็ต้องมีตัวเลือกเยอะ
เดี๋ยว เห็นด้านหลังก็มีเยอะเลยเดี๋ยวอาจารย์พาไปหน่อยนะครับ
ๆได้ดูได้เลยครับมีมีทุกแบบทุกสไตล์นะครับไม่มีคำจำจำกัดความดีกว่า
โอเคครับ ฮะ
ว่าวัตถุมงคล
ด้านด้านนู้นเลยนะฮะด้านนู้นเลยเห็นมีกุมารแดงน้อยด้วยนะฮะ
ว่า ใช่กุมารทองก็มีครับ
พวกนี้
กุมารทองก็มีเนื้อเรซินก็มีเนื้อดินก็มีดินเผา
ฮะ ครับ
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 แล้วก็เป็นแบบตุ๊กตาลูกเทพก็มีครับ
อืม ครับ
มีทุกแบบ ที่นี่ผมก็บอกตรงนะครับลูกค้าบางทีเขาชอบถามว่ากุมารเนี่ยฝังอะไรไหมมีอะไรไหม
อ๋อ
ใช่ผมบอกไม่มีเรซินเลยเนี่ยผมไม่ไม่เคยโกหกลูกค้า
ครับ เขากลัวนะเขากลัวว่าจะฝังพวก
ใช่ครับ
พวกพวกจิตวิญญาณเข้าไป
เพราะว่ามันอยู่ที่การปลุกเสกอะครับปลุกเสกขึ้นมา
ฮะ
เรียกจิตเข้ามาอย่างนั้นนะครับถ้า
อันอันนี้อันนี้ท่านอาจารย์คมก็ปลุกเสกใช่ไหมฮะ
ใช่พ่อปลุกเสกทั้งหมดครับผมยังปลุกเสกไม่ได้อะครับ
อ๋อ
ผมได้แค่ถ่ายรูปแทนในกรณีที่ว่าลูกค้ามาแล้วไม่เจอพ่อ
ครับ
หรือว่าเขาไม่ได้ไปหาพ่อเขาต้องไปที่อื่นต่อผมก็จะถ่ายรูปแทนให้อะไรให้จะอย่างนั้นครับยังไม่ไม่สามารถจะปลุกเสกวัตถุมงคลได้ครับ
ครับ ครับครับ ครับ ครับแต่ยืนยันนะฮะว่าทุกรายการที่ท่านอาจารย์คมปลุกเสกนะฮะ
ใช่เป็นของที่พ่อปลุกเสกทั้งหมดครับ
ครับ ครับก็แปลกนะว่าสายมูกลับเป็นผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชาย
ใช่ผู้หญิงเยอะกว่าครับผู้หญิงจะเยอะกว่าแม้แต่ลูกค้าชาวต่างชาติผู้หญิงก็จะเยอะกว่าครับ
เยอะกว่าด้วยนะฮะ แล้วสังเกตนะว่าชาวต่างชาติส่วนมากเป็นคนจีนเข้ามาเนี่ยบางคนเขาหน้าตาดีนะเขากลับมีความเชื่อในเรื่องต้องมาทำพิธีเสริม
ใช่ครับ
นอกจากสวยแล้วเหมือนกับว่าต้องมีเสน่ห์เพิ่มในตัวเอง
ใช่ครับคนเรามันเก่งต้องเฮงด้วยครับถ้าไม่เฮงก็ไม่ได้ครับ
ครับ ครับ
<laughs> มันต้องมีอะไรเสริมช่วยกับให้เป็นขวัญกำลังใจ
ครับ ครับ
เพราะแต่ละคนมันก็แข่งขันกันนะก็ต้องยอมรับนะครับ
ครับ เดี๋ยวดูด้านหลังของอาจารย์เก่ง เยอะเลยอันนี้นะฮะนะฮะนะฮะ
ใช่ครับอันนี้ก็มีตุ๊กตาทุกอย่างตุ๊กตาก็มาปลุกเสกเป็นกุมารทองเนี่ยแหละครับเพียงแต่ว่ารูปแบบอาจจะไม่เหมือนกุมารทองรุ่นเก่ามันจะเป็นตามแบบสมัยใหม่ครับ
ครับ ครับ ก็ก็ดูน่ารักไปอีกแบบนึง
ใช่จะเป็นกุมารีกุมารทองแล้วมันอยู่ที่ลูกค้าเขาชอบแบบไหนเขาจะมองที่ความสวยงามก่อนเลยเดี๋ยวนี้เขาจะไม่มามองว่าโอ้โหอันนี้
ฮะ ครับ อืม
เข้มขลังขนาดไหนมันแล้วแต่ยุคครับเดี๋ยวเดี๋ยวของเก่าก็จะวนกลับมาผมไม่ใช่ว่าของเก่าไม่ดีนะเดี๋ยวของเก่าเขาก็จะวนกลับมาเล่นกันอีกครับ
ครับ ครับ
ของที่เป็นความเข้มขลังแบบเดิมแบบเก่าก่อนเดี๋ยวเขาก็มันก็จะวนกันอยู่อย่างเงี้ยของทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ฮะ แปลกฮะ ครับ
ไม่ไม่มีอะไรตายตัวเราก็ต้องปรับตัวตามยุคตามสมัยวัตถุมงคลนะครับ
ครับ ฮะ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เก่งพาไปดูพระงั่งหน่อยพระงั่ง อ่า คนอื่นเรียกจะเรียกอะไรไม่รู้แต่เราเรียกพระงั่ง
ได้ได้หมดครับมันไม่มีผิดหรอกเรียกงั่งไอ้งั่งพักงั่ง
อ่าพระงั่ง อ่าพระงั่ง อ่าเนี่ยครับถือว่า
อืมอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรซินทำสีทำอะไรแล้วแต่ลูกค้าชอบเราเรียกว่าลูกค้าดีกว่าเพราะเราค้าขายเนาะ
ฮะ ฮะ ครับฮะ
ใต้ฐานก็จะมีฝัง
อืม ไม่ธรรมดานะเรียกว่าท่านนี่ถือว่าเป็นสุดยอดของเรื่องเมตตานะ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องเสน่ห์เลยล่ะ
แล้วอันนี้พ่อเขาเป็นคนออกแบบหมดนะครับไม่ได้ไปเอาก๊อปปี้แบบมาจากใครนะเป็นคนออกแบบเอง
นะ ครับ ครับครับ สวยฮะสวยมากเลยสวยมาก
นี่เนื้อโลหะก็มี
ครับ
มีให้เลือกหมดแล้วครับ
ชาวต่างประเทศสนใจไหมครับ
โอ้ชอบมากครับแต่ว่าติดปัญหาที่ว่าขนส่งยากมากเพราะว่า
เอ๊ะทำไมล่ะฮะ
ประเทศไทยเนี่ยเขาห้ามส่งพระพุทธรูปออกนอกประเทศ
ปัจจุบันเนี่ยเหรอฮะ
ใช่
อ๋อห้ามแล้วเหรอฮะ
ห้ามนานแล้วครับ
เอ้า
แต่ว่าอันเนี้ยรูปรูปลักษณ์เขาไปเหมือนไงครับ รูปลักษณ์ไปเหมือนพระ
อ๋อ
ใช่ไหมครับเขาตรวจเจอ
เสร็จ
รูปลักษณ์เหมือนพระเขาตีกลับเลย จะขนส่งยากหน่อยประมาณนั้นครับเพราะว่าภาพลักษณ์ถ้าเห็นใครก็ว่าพระนะครับ
อ๋อ ใช่ฮะ
แต่จริงๆไม่ใช่พระ
ที่จริงไม่ใช่พระนะ
ครับ
พระง่างพูดได้ผมจะบอกให้กูไม่ใช่พระนะ
ก็มีเนื้อเรซินเนื้อโลหะรูปแบบก็มีเยอะแยะเลยเนื้อเนื้อเนื้อผงปูนก็มี
อืมครับครับ ฮะ ครับ
มีทั้งขนาดห้อยคอขนาดใช่ครับมีทุกอย่าง
หลากหลายจริงๆหลากหลายจริงๆ ถือ ถือว่าเป็นอาจารย์ฆราวาสสายมูที่สร้าง พระงั่งเยอะที่สุดนะ
ใช่ครับผมว่า
แล้วออกแบบสวย
ผมว่ามันไม่มีอะไรตายตัวนะครับก็คือบางคนจะถามชอบถามว่า
ครับ
รุ่นไหนดีสุด
อ่า
ผมก็จำคำพ่อมานะพ่อก็บอกว่า ถ้าไม่ดีจะทำมาทำไม
ก็คือพูดง่ายๆ
<laughs> ก็ดีทั้งหมดเลยครับ <laughs> ก็คือเลือกอะไรที่เหมาะสมกับเราดีกว่าครับ
เออพูดง่ายๆเลยนะฮะถ้าไม่ดีทำมาทำไม ครับ
อย่าไปเลือกอะไรที่มันดีที่สุดสำหรับคนอื่น มันอาจจะไม่ดีที่สุดสำหรับเรานะ
ใช่ครับใช่ไปอ่า
เราพิจารณาเอา
ฮะ
แบบไหนที่ดีเราก็เลือกอันนั้น
ครับ
ถ้าเราคิดว่าไม่เหมาะสมเราก็เปลี่ยนมองข้ามไปไม่ต้องไปโอ้โหซีเรียสกับมันมากขอมันไม่มีอะไรตายตัวครับ
ครับ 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 ฮะ ก็เป็นอันว่าถ้าสายมูนะฮะมาที่สำนักของท่านอาจารย์เก่งนะฮะ ก็คือเป็นสำนักของท่านอาจารย์คมไตรเวชเดิมก็คือบ้านเรือนไทยนะฮะ อีกทีหนึ่ง
แก่นธรรม
ผมจำชื่อไม่ได้อาจารย์อาจารย์เก่งที่นี่ที่ไหนนะผมจำชื่อไม่ได้จริงเมื่อกี้ชื่อค่อนข้างยาว
สำนักอาจารย์คมบ้านเรือนไทยแก่นธรรม
ครับ เดินทางยังไงครับอาจารย์เก่งฮะ
โอ้อยู่ติดถนนเส้นสามสองหนึ่งเลยครับ
ครับ
ข้างหน้าถนนจะเห็นป้ายติดเลยว่าสำนักอาจารย์คมเรือนไทยร้อยเมตรเข้าตรงป้ายเลยครับ
ครับครับ โอเคครับโอเคครับยังไงคลิปนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์เก่งนะเดี๋ยวเราไปเจอกับท่านอาจารย์คมไตรเวชคลิปหน้าขอบพระคุณครับอาจารย์เก่งครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ